อย่างพวกเราเนี่ยเราวางแผนให้กับคนตั้งแต่อายุน้อยๆเลยเนาะพออ่ะสิบห้าไปยาวไปจนถึงอายุแบบหลังเกษียณเลยอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยเราพูดคุยกับคนเยอะมากเราจะรู้เลยว่าแต่ละช่วงอายุมันจะเจออะไรบ้างเรารู้เลยว่าผู้คนน่ะมันจะหนีไม่พ้นเขาเรียกวงจรชีวิตเกิดแก่เจ็บตายทุกคนไม่มีใครหนีเรื่องนี้พ้นนะคะแล้วเรื่องของการจัดการการเงินว่าเราจะจัดการยังไงให้เรามีเงินใช้ไปตลอดชีวิตของเราอ่ะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากและหลายคนเนี่ยอย่างเช่นอ่ะเรื่องของความเสี่ยงอันนี้
ใช่
challenge นะคะ challenge เพราะหลายคนเนี่ยไม่ค่อยคิดถึง
ใช่
ถูกต้องไหมคะแต่สมมติว่าอย่างเงี้ยไปวางแผนให้กับแบบคนอายุน้อยๆอะไรเงี้ยโอ้โหเรื่องประกันสุขภาพเนี่ยค่ะทุกคนแทบไม่ค่อยให้ความสำคัญทุกคนบอกว่าก็แข็งแรงอยู่ถูกไหมคะตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่เคยป่วยมา
ยังไม่ป่วยเลย อะไรอย่างงี้ เสียดายเงิน ต้องจ่ายเงินทิ้งเปล่า
อา
ๆ อะไรเงี้ย ไม่ได้ใช้หรอก
อาเจออย่างงี้เยอะนะคะแต่เราจะบอกว่าเรื่องการเจ็บป่วยเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเคสที่พี่เจอเนี่ยโอ้อายุยี่สิบกว่าๆนะคะก็เป็นมะเร็งกันแล้วมันมีสองรูปแบบแหละก็คือป้องกันทันกับป้องกันไม่ทันป้องกันทันก็คือมีการวางแผนมาก่อนเนาะแล้วก็มีการทำประกันสุขภาพโรคร้ายแรงอะไรไว้แล้วพอเป็นมะเร็งเนี่ยก็จะมีเงินเหล่านี้ support ทำให้สามารถรักษาทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็หายเร็วได้กับอีกแนวนึงนะคะก็คือไม่ได้เคยประเมินหรือว่าตระหนักในเรื่องนี้มาก่อนก็ไม่ได้ทำป่วยมาแล้วต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่เยอะมากทำให้มีปัญหาทางการเงินทั้งตัวเองและครอบครัวดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราที่ปรึกษาการเงินเนาะคือไปช่วยอ่ะอุดรอยรั่วให้หมดอ่ะมันจะได้ไม่มีปัญหาทางการเงินเกิดขึ้นนั่นเองในอนาคต
ใช่